คนคนหนึ่งจากที่เคยเป็นอะห์ลีมอซิยัตนะคะหรือว่าผู้กระทำผิด แต่ในระหว่างนั้น เขาได้เตาบัตเขาได้เปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะหรือว่ามรุบอห์นะคะ ในระหว่างนั้น กับ Alloh เขาได้ถูกเปลี่ยนสถานะจากผู้กระทำบาปหรือว่าอะห์ลีมอซิยัตนั้น เปลี่ยนเป็นผู้ยำเกรงต่อ Alloh ในเวลาทันทีทันใดนั่นเอง โดยการอนุมัติจาก Alloh โดยที่มนุษย์ทั่วไป ไม่รู้ เพราะฉะนั้นเราเป็นมนุษย์นะคะอย่าไปตีค่าหรือดูถูกผู้อื่นโดยมิชอบนะคะ คนที่เตาบัตนั้นแท้จริงแล้ว เป็นคนที่ เป็นกลุ่มมนุษย์ที่พระองค์เนี่ยใฝ่ฝันแล้วก็เป็นกลุ่มมนุษย์ที่พระองค์เอ็นดูนะคะแล้วก็ พระองค์ทรงรักนะคะสำหรับมนุษย์ที่ผินหน้ากลับเนื้อกลับตัวหรือว่าหันหลัง กับการกระทำบรรดาผิดต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็หันกลับไปหาพระองค์เพราะว่า สุดท้ายแล้วท้ายที่สุดนะคะโลกใบนี้ ไม่มีที่พึ่งใดๆแล้วนอกจากพระองค์องค์เดียวเท่านั้นนะคะ Alloh ซอมัดนะคะ Alloh คือที่พึ่งหนึ่งเดียวของเรานั่นเองค่ะ คนที่เตาบัตนะคะมีอ่า อ่าคนที่เตาบัตนะคะดังคำกล่าวที่ว่า อินนัลลอฮะยุฮิบบุ มินนาตะวาบ นาวายุฮิบบุมุตะตอฮิรีน แท้จริง Alloh นั้นทรงเมตตายิ่งนะคะแล้วก็รักยิ่งต่อผู้ที่หันหน้าเตาบัตในสิ่งที่ผิดพลาดต่อพระองค์ แต่บรรดาผู้ที่ ใฝ่ฝัน อยากจะเตาบัตหรือเตาบัตต่อพระองค์ตลอดเวลานั้น Alloh ก็จะทรงรักยิ่งกว่านะคะ เมื่อคุณกระทำผิด จง อย่าทำตัวเองให้ตกต่ำลงนะคะ จงหันกลับมารักตัวเองด้วยการเตาบัตต่อพระองค์กลับเนื้อกลับตัวนะคะกลับเนื้อกลับใจ เพราะคนที่ให้อภัยคุณได้ ก็มีพระองค์หนึ่งเดียวเท่านั้นนะคะ อย่าลืมว่านิมัตของ Alloh หรือแนวทางที่ดีนะคะจาก Alloh นั้น ย่อมยิ่งใหญ่กว่าเหนือสิ่งอื่นใดในโลกใบนี้ค่ะ วัสสลามค่ะ